วิทยากรฝ่ายไทยท่านสุดท้ายนะคะที่จะมานำเสนอในวันนี้ ท่านเคยเป็นผู้ช่วยด้านการทหาร กองกำลังผสมของสหประชาชาติในติมอร์ตะวันออกนะคะ ท่านเคยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ผู้เชี่ยวชาญด้านการปฏิรูปด้านความมั่นคงกองกำลังรักษาสันติภาพสหประชาชาติ ท่านเป็นผู้อำนวยเคยเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ท่านเคยดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์วิจัยยุทธศาสตร์ไทยจีน ท่านผู้นี้คือพลเอกสุรสิทธิ์ถนัดทางขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ 大家上午好 ขออนุญาตทักทายแล้วก็ขอ แสดงความยินดีที่ได้มีโอกาสได้พบท่านผู้อาวุโส ท่านทูต
หนิงฟู่เผย
หนิงฟู่ขวย ท่าน professor
จูฟง จูฟง
จิวเฟิง เมื่อสัก สามสี่ ปีที่แล้ว เราได้ ผมได้มีโอกาส ได้ไปรับคารวะ ได้ไปดื่มกับท่านที่หนานจิง เพื่อน ที่ใกล้ชิด ในระดับครอบครัว ท่านอาจารย์มังกร แล้วก็ อีกหลายๆท่านในที่นี้ ถือว่าเป็นความโชคดีหลายประการในวันนี้ที่ได้มีการจัดการพบกัน ประการแรกคือ โชคดีที่ได้เป็นคนสุดท้าย ที่ได้พูดเพราะทุกอย่าง ที่หลายๆท่านพูดมาก่อนหน้าผมเนี่ย ผมน่าจะเป็นคนที่รู้เรื่องนี้น้อยที่สุด จึงได้รับความรู้ความเข้าใจ มากขึ้น ในฐานะที่เคยทำงาน ที่เกี่ยวข้องกับจีนมาบ้าง ก็ยังมีความรู้สึกว่า ผมนี่ช่าง รู้จักจีนน้อยเหลือเกิน ท่านวิทยากรหลายท่านได้พูดไปแล้วว่าแม้เราจะมีความสนใจอยู่ แต่ทุกครั้งที่ถูกถามว่า จงไท่อีเจียซินมันแปลว่าอะไรเท่าไหร่จริงๆผมก็จะตอบยาก แต่จากก้นบึ้งของความเข้าใจ ความนานพิสูจน์อะไรได้บ้าง ความยาวของเส้นทางพิสูจน์อะไรบ้าง ภาษีจีนมีอยู่เยอะ แต่สิ่งที่เราเห็นคือพัฒนาการแห่งความรักความเข้าใจกัน ตั้งแต่การเป็นรัฐ ที่มีความเข้าใจเรื่องคำว่าการยอมรับรัฐบรรณาการ ท่านทูตวิบูลย์เพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่ ผมจึงดีใจเหลือเกินว่าการยอมรับ ภาษาอังกฤษมักจะใช้คำว่า perception เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่ามันเป็นอีกสัมผัสหนึ่ง การเข้าใจในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราบอกว่าต้อง search ต้องค้นคว้าต้องหากัน เข้าถึงนี่ยิ่งสำคัญเลย เพราะการเข้าถึงคือการคือ empathize เข้าถึงจิตใจ วันนี้ท่านอาจารย์กวีจงกิจถาวรก็ได้บอกว่า เข้าถึงจริงๆคือต้องฟัง ฟังอย่างตั้งใจ เพราะคำว่าฟังคือทิ้ง เป็นตัวหนังสือที่ผมชอบมาก เพราะว่ามีหูอยู่อันหนึ่ง และมีใจด้วย เพราะฉะนั้นจึงต้องฟังด้วยใจ ถ้าเราฟังด้วยใจกัน เราสัมพันธ์กันด้วยใจ นั่นแหละคือความเข้าใจของผมคำว่าจงไท่อีเจียซินคือคำว่าครอบครัว ผมจึงอยากจะบอกว่าในความรักความเข้าใจที่เรามีทุกข์ร่วมทุกข์มีสุขร่วมเสพ ในโอกาสหลายๆโอกาสที่ผ่านมาเป็นสิ่งพิสูจน์คนสองชาติ คนสองแผ่นดิน มานานเท่านาน ประการที่สองที่ผมดีใจมากอีกอันหนึ่งก็คือวันนี้เรามาพูดเรื่องยุทธศาสตร์ คำว่ายุทธศาสตร์นั้นมีทั้งเป้าหมาย มีทั้งวิธีการ แล้วก็มีทั้งเครื่องมือที่จะไปถึงตรงนั้น เรามีเป้าหมายร่วมกัน เราได้พูดกันมาไม่น้อย การเปลี่ยนแปลงเมื่อเช้าก็ได้มีการรับฟังว่ามันมีเปลี่ยนแปลงไปมาก และเป้าหมายเรายังอยู่เหมือนเดิมไหม ผมมั่นใจว่าเป้าหมายเราอยู่เหมือนเดิมร่วมกัน พวกเราคงได้ศึกษากันมาพอสมควรโดยเฉพาะคนไทยเองก็ศึกษายุทธศาสตร์การป้องกันการทูตของทางฝ่ายจีนมาไม่น้อย ผมรู้เพียงน้อยนิด แต่เพียงส่วนนั้นผมก็เข้าใจเป็นอย่างดีว่าบนพื้นฐานตั้งแต่ในอดีตที่ แกนแห่งความคิด ของ ยุทธศาสตร์การต่างประเทศ ของจีนนั้น ใช้สำนักอุดมคติทางปรัชญาไม่ว่าจะเป็น สำนักหรือ เหมาะเจี๊ยะเต๋า จิปาถะ มาสู่สำนักการ นิยมการใช้อำนาจ ซึ่งก็อาจจะเป็นปรัชญาทางด้านการเมืองหรือ อาจจะเป็นนักยุทธศาสตร์ทหาร ไม่ว่าจะเป็นฝ่าเจี๊ยะ หรืออะไรอีกหลายๆที่ แต่ที่น่าชื่นใจก็คือว่า พัฒนาการต่างๆได้พัฒนามาสู่ สำนักนิยมสายกลาง ซึ่งกลายเป็นแนวคิดที่พวกเรามีความพึงพอใจเหลือเกินผมยืนยันและก็ประทับใจอย่างยิ่ง ที่เพิ่งได้รับทราบ แนวคิด ของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ในความสัมพันธ์ใหม่ของจีนกับโลกและไทยกำลังจะดำเนินการไป ซึ่งเพิ่งผ่านการ ประชุมสมัชชาใหญ่ครั้งที่ยี่สิบไปไม่นาน เราดีใจจริงๆครับเรามั่นใจว่าสิ่งที่ท่านประธานาธิบดีสี ได้เน้นย้ำได้ไฮไลท์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความรุ่มรวย ร่วมกัน หนึ่งในความรุ่มรวย น่าจะเป็นความรุ่มรวยหรือความร่ำรวยเชิงวัฒนธรรมและ อารยธรรมร่วม ไม่ว่าจะ มีการตอกย้ำสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในการ รื้อฟื้นให้ความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจ ที่กำลังจะมีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง การให้ความสำคัญกับ สิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมและเทคโนโลยี ความก้าวหน้าในเชิงเทคโนโลยี ไม่มีใครปฏิเสธอีกแล้วครับ ว่าของจีนได้ โดดเด่นขึ้นมาแค่ไหน ไม่เพียงแต่เป็นผู้ ประดิษฐ์สิ่งสำคัญของโลกทั้งสี่มาแล้ว ต่อไปก็จะห้าหกเจ็ด แต่สิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่คือแนวคิด มหาอำนาจต่อไปไม่ใช่คนแค่มีคนมากหรือกำลังมาก แต่แนวคิดไปสู่ ความมี ความรักความสงบสุขสันติภาพร่วมกันของโลกต่างหากที่จะเป็นมหาอำนาจ เพราะสิ่งนี้คือสิ่งที่จะลง เพราะฉะนั้น การที่ ประเทศไทยได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพเอเปก และได้ทราบว่าท่าน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะเดินทางมา เป็นสิ่งที่ผมขอสรุปอย่างสั้นที่สุดว่าจีนได้ให้ความสำคัญอย่างสูงยิ่ง ต่อเอเชียแปซิฟิก อย่างชัดเจนด้วย ในครั้งนี้ หลายคนอาจจะตั้งข้อสงสัยแม้กระทั่ง เมื่อสักครู่มีนัก มีท่านวิทยากรเลยสงสัย การเติบโตของจีน แต่ก็ ท่านได้ก็ได้เคลียร์ไปแล้วนะครับว่าประเทศไทยไม่สงสัย เหมือนกับสิ่งที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่ว่าการตอกย้ำความคิด การตอกย้ำความร่วมมือ ที่จะไปสู่ บี ซี จี ซึ่งเป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นวิถีของโลก ไทยก็จะพยายามทำเรื่องนี้ แต่บน บี ซี จี นั้นมีรายละเอียดที่หลายท่านอาจจะยังไม่ได้คิด ผมขออนุญาตนำเอาแนวคิด ของท่านรัฐมนตรี กระทรวง การอุดมศึกษาวิจัย วิทยาศาสตร์และนวัตกรรม ท่านดร.เนก เหล่าธรรมทัศน์ มาพูดว่า Circular Economy หรือตัว C ที่อยู่ตรงกลางนั้น ไม่ใช่การเอาขยะเอามาปัดฝุ่น แต่เป็นการนำเอาสิ่งต่างๆที่เคยมีอยู่แล้วที่ดี ที่เอากลับมา Circular ตัวนี้ เราสามารถมองได้อย่างเร็วอย่างง่ายที่สุดก็คือในเชิงวัฒนธรรม เพราะฉะนั้น ผมจึงมั่นใจ และผมเชื่อมั่นว่า ทางราชการของไทย เรา จะมุ่งมั่นไปสู่เรื่องนี้ และจะเปิดมุมกว้าง ท่านอาจารย์กวีได้พูดว่าเรื่องนี้คือ ที่เราเคยใช้คำพูดว่า soft power แต่ท่านใช้คำว่า soft influence ท่านทูตวิบูลย์ยังมาให้ที่ผมว่า soft sell ผมก็ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่ ความสัมพันธ์ความเข้าใจ ไม่ใช่อิทธิพล เพราะคำว่าอิทธิพลในภาษาไทยเป็นคำที่ไม่ค่อยจะ ออกในเชิงบวก แต่เป็นเรื่องของความ การสร้าง ทัศนะ ทัศนคติมีความสำคัญมาก และเข้าใจกันในเรื่องนี้ว่าต่อไปทัศนะอย่างนี้ จะทำให้ทุกอย่างมันเป็นไปในทางนี้ เพราะทัศนคติมีความสำคัญมาก เพราะเป็นปัจจัยในการคูณเข้าไปในทุกเรื่อง ถ้าเข้าใจผิด ถ้ามีทัศนคติที่ผิด คูณเข้าไปเท่าไหร่ ให้ความพยายามใส่เข้าไปเท่าไหร่ มันจะเป็นลบอย่างมหาศาล เพราะฉะนั้น Circular Economy คงจะมาช่วยให้ โดยเฉพาะ soft influence soft power ของทั้งสองประเทศจะมาช่วยให้เราได้ดำเนินการไปได้เป็นอย่าง มั่นคงต่อไป ที่สำคัญยิ่ง จึงมาสู่สิ่งที่ผมอยากจะพูดในตอนท้ายนี้ว่า ผมได้ทราบมาว่า ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง จะได้มีสปีช เพื่อที่จะ ให้ความสำคัญ ที่จะ โปรโมทที่จะ advocate ที่จะสนับสนุนสะท้อนให้เห็นถึงว่าปัจจุบันนี้ กลไกแห่ง ความร่วมมือในเอเปก เป็นอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ พหุภาคี ซึ่งก็แน่นอนครับ สิ่งนี้คงหลีกไม่พ้นในเรื่องของ การบูรณาการทางด้านความร่วมมือ ในด้านเศรษฐกิจของภูมิภาค ผมเองเห็นด้วยเรื่องนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า ตัว เอเปก Mechanism ดังกล่าวเนี่ยก็จะช่วยอำนวย ให้มันเกิด growth ได้ แต่ยังไม่เท่านั้นคงจะต้องเข้าไป หาความลึกของมันอีกว่ากลไกตัวนี้จะไปไปชนกับกลไกตัวอื่นอะไรบ้าง ที่กลไกตัวอื่นๆจะมีเข้ามาทำให้กลไกตัวนี้ มีประสิทธิภาพน้อยลงบ้างเรื่องต่างๆก็คงหนีไปพ้นเรื่อง มหาอำนาจภายนอกที่เข้ามา ถ้าหากพวกเราจำกันได้บ้างว่า ในวิถีตะวันตกนั้น มักจะมีสำนักคิด ทางด้าน การต่างประเทศอยู่ประมาณ สามสี่ สำนัก สำนักที่หนึ่งนั้น จะให้ความสำคัญมากกับทางด้านภาคธุรกิจและก็ นำไปสู่ ที่เรียกว่าเป็น global economy กับ government น่าจะเป็นสำนักที่เรียกชื่อว่า Hamiltonians สำนักที่สองจะมีแนวคิดในการที่จะ ดูแลตัวเองเท่านั้น อาจจะอยู่ถึง isolate ตัวเอง นะครับ ก็เคยเกิดมาไม่นานมานี้นะครับ อาจจะไม่ถึง isolate แต่ว่าฉันจะต้องอยู่เป็น American First หรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเขามักจะเรียกกันว่า Jeffersonian อีกสำนักหนึ่งก็คือสำนักที่เรียกว่าต้องเอา ประชาธิปไตยแบบฉันเนี่ยออกไป เราก็จะรู้กันในนามของ สำนัก Wilsonian แต่สำนักสุดท้ายนี่ครับเป็นสำนักที่น่าจับตามอง คือ Jacksonian ที่จะมองในเรื่องของ ความมั่นคงปลอดภัย ของประชาชนอเมริกันในทุกที่ เอาละครับ ผมอาจจะเผลอพูดไปว่า อเมริกาจะมาบุกใครเหรอไม่จริง ผมไม่ได้มีความหมายอย่างนั้น แต่ผมหมายถึงว่า ถ้าหากว่าท่านจะต้องมาปกป้องผลประโยชน์ของท่านในภูมิภาคอย่างนี้แล้วก็ทำให้พวกเราเดือดร้อน เราคงต้องหาวิธีที่การป้องกัน จึงมาสู่ประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากจะพูด ผมเคยรับราชการเป็นทหาร และตอนนั้นในช่วง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เราก็ได้เห็นมาตรการต่างๆ ได้เห็นกลไกตัวหนึ่งคือ เอ อาร์ เอฟ ได้สร้างมาตรการที่สำคัญสำคัญขึ้นมา สิ่งหนึ่งที่เราเข้าไปให้ความสำคัญมาก ตั้งแต่การสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ เรียกว่า ซี บี เอ็ม มาสู่ในเรื่องของการทูตเชิงป้องกัน ผมชอบมาก เพราะ Defense Diplomacy ไม่ได้เป็นเรื่องของทหาร แต่ Defense Diplomacy เป็นเรื่องของ non-military use of force เป็นเรื่องของการไม่ใช้กำลังทางทหาร การทูตเชิงป้องกันเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนการเข้าใจ เป็นเรื่องของการนำเอาการทูตสาธารณะขึ้นมาสู่เวทีในการที่จะเปิดตัวเข้าหากัน ซึ่งเป็นการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจตั้งแต่แรก นี่แหละครับ สิ่งที่ผมคิดว่าจะเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการที่จะหนึ่งป้องกันไม่ให้สิ่งที่เราไม่ต้องการจากภายนอกเข้ามาข้างใน เพราะผมก็เชื่อในภาษิตจีนบทหนึ่งที่พูดว่าไม่ยัดเยียดสิ่งที่ตนไม่ปรารถนาให้บุคคลอื่น
己所不欲，勿施于人。
แต่ส่งเสริมให้ผู้อื่นทำในสิ่งที่ตนต้องการทำ และส่งเสริมให้ผู้อื่นยึดถือปฏิบัติในสิ่งที่ตนต้องการยึดถือปฏิบัติเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมมั่นใจครับที่ท่านทูตวิบูลย์ได้นำเสนอ ความริเริ่มในการที่จะสร้างพื้นที่พัฒนาร่วมกัน ทะเลภูมิภาค มหาสมุทรนี้ก็จะเป็นมหาสมุทรแห่งความร่วมมาร่วมมือ มีภาพภาพหนึ่งที่ผมอยากจะให้ท่านเห็นในช่วงสุดท้าย ขออนุญาตแชร์ภาพครับ เมื่อเช้าท่านทูตท่านศาสตราจารย์พิเศษท่านดรสุรเกียรติเสถียรไทยได้ยกประเด็นแห่งที่จะมีผลหรือปัจจัยที่จะมีผลต่อการทูตและการทำประเทศสมัยใหม่จำนวนมาก แต่สิ่งที่น่าสนใจมาก อยู่ประมาณมุมขวาข้างบน เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น unknown unknown สภาวิจัยแห่งชาติของไทย ได้คาดการณ์ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะมีผลกระทบมากใน อนาคต อันไม่ไกลและอันไกลด้วยต่อไปครับ จึงทำให้เรา ได้มี แนวคิดอีกอันหนึ่งที่เราร่วมกันทำว่า แล้วฉากทัศน์หรือทางเลือกที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตมีอะไรบ้าง นี่คือสิ่งที่เรา ได้ลองทำกันดู กับหลายๆสำนักคิด เรา มีความ ตั้งใจ ที่จะไม่ได้ไป ตำหนิใคร แต่มันเป็นโอกาสที่ฉากทัศน์เหล่านี้มีโอกาสเกิดขึ้น สิ่งที่อยู่ตรงข้ามกันมากก็คือ Cold War Redux มันจะมีสงครามเย็นอีกหรือไม่ในรูปแบบไหน เราก็ยังไม่รู้ เพราะถ้าแกนบนนั้น นะมันมีอิทธิพลมาก แกนซ้าย แกนขวางนะครับทางด้านซ้ายก็มีอิทธิพลต่อกันมันอาจจะเกิดตัวนี้ขึ้น แต่มันกลับโชคดีเหลือเกินครับ ที่เราเห็นว่า แกนนี้หันไปทางขวา คือ cooperative China แล้วก็ ยู เอส withdraw การ withdraw ผมไม่ได้หมายถึงว่า ถอนตัว แต่ลดบางสิ่งบางอย่างออกไป ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย ผมเชื่อมั่น ทางคณะทำงานของเราในสภาวิจัยแห่งชาติเราก็เชื่อว่า ถ้าเราสามารถสร้างสภาพแวดล้อมนี้ช่วยกันได้ ไปด้วยกันกับแนวคิด ที่กำลังจะพัฒนาไปสู่ New Global Development Sustainable Development มันอาจจะมีความขัดแย้งบ้างเล็กน้อย ซึ่งต้องไม่ช่วยให้มันกระพือขึ้นไปอีก แน่นอนล่ะครับ เราก็ได้เห็นแล้วว่า ทางด้านการเงิน ทางด้านเศรษฐกิจ ต้อง extensive ต้อง exclusive ต้องช่วยกัน เราจะทำอย่างไรในเรื่องของ กฎต่างๆที่เป็นกลไกของภูมิภาค ที่มันอยู่แกนอยู่บนแกนของความรักความเข้าใจ ไม่เป็นไรภูมิภาคก็เป็นสิ่งที่ใกล้ตัว เพราะ บ่อน้ำ ไกลตัว มาดับไฟที่บ้านเรายาก แต่สิ่งที่ใกล้ที่สุดเราก็จะทำ นอกจากนั้น เราต้องยอมรับว่า แต่ละประเทศแต่ละรัฐมีวิถีของตัว ความเข้าใจร่วมกันอย่างนี้ ถ้าเราสร้าง ทัศนคติอย่างนี้ด้วยกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเครื่องมือในเชิงยุทธศาสตร์ เครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์คืออะไรครับ คนครับ เรามีวิธีการมากมาย จะเป็นกลไกอะไรต่างๆที่เราคิดขึ้น แต่คนคือผู้ที่เดินตัวนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถสร้างคนที่มีทัศนคติร่วมกันได้ เข้ามาช่วยกัน เชฟช่วยกันมาก่อร่างภูมิภาคนี้ให้มันไปสู่สิ่งที่เราพึงปรารถนา ผมก็เข้าใจว่า East wind blowing ลมบูรพากำลังพัดแล้ว เพราะเราดูกันมานานแล้วเราก็จะเห็นว่า万事俱备只欠东风เรารอลมตะวันออก ตอนนี้ลมตะวันออกพัดแล้วครับ ทุกคนกำลังหันมามอง ถ้าเราใส่ความรักความเข้าใจกันไป ณ ตรงนี้ ผมมั่นใจเหลือเกิน ว่าฉากทัศน์ในอนาคตที่เราต้องการ ทั้งในด้านความสัมพันธ์ไทยจีน และก็แน่นอนครับ เป็นตัวอย่างในเชิงของการต่างประเทศ ที่มีความเข้าใจกัน ที่มีความซับซ้อนแต่ว่าเราสามารถลดความซับซ้อนลงไปสู่ความง่ายในการทำความเข้าใจแล้วทำในสิ่งที่มันง่ายร่วมกันได้ ผมเชื่อว่าความมั่นคงนี้ไม่พ้นไปจากคนได้อยู่ดีกินดี ภูมิภาคอบอุ่นด้วยความรัก ขอขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้พบกันโดยเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเพื่อนเก่าทุกท่าน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ